จะต้องใส่ใจเรื่องของการยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษีให้ตรงเวลานะครับ เน้นย้ำว่าท่านจะต้องรู้ว่าจะต้องเสียภาษีอะไรและส่งภาษีเมื่อไหร่นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงตัวค่าปรับนะครับ ตัวอย่างภาษีแรกที่เราจะเจอบ่อยเลยก็คือเรื่องของหักหน้าที่จ่ายนะครับหักค่าจ้างค่าเช่าค่าบริการขนส่งต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ในหมวดของภงด3กับ53นะครับแต่ว่าในแบบตัวนี้ก็จะมีภงด1อยู่อีกอันหนึ่งซึ่งภงด1เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเวลาเรามีลูกจ้าง หรือว่าพนักงานเงินเดือนนะครับถ้าเงินเดือนถึงฐานภาษีที่ต้องหักหน้าที่จ่ายเขาไว้นะครับหรือว่าหักถึงฐานภาษีก็ต้องทำการหักหน้าที่จ่ายเป็นรายเดือน เราก็จะยื่นด้วยแบบภงด1นะครับภาษีตัวต่อมาที่มักจะเจอบ่อยๆ ก็คือถ้าคุณจดทะเบียน VAT แล้วนะครับคุณจะต้องยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยแบบภพ30นะครับกำหนดในการยื่นที่คุณควรรู้ก็คือยื่นภายในวันที่ 15นะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้การยื่นทางอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ปัจจุบันส่วนใหญ่เลยและผมแนะนำให้ยื่นทางอินเทอร์เน็ตก็จะขยายเวลาออกไปก็คือต้องยื่นก่อนภายในวันที่ 23 ของเดือนถัดไปนะครับทีนี้แบบภพ30 ไม่เหมือนแบบหักหน้าที่จ่ายเมื่อสักครู่แล้วก็คือ ต่อให้เดือนไหนไม่มีรายการซื้อไม่มีรายการขายเลยนะครับคุณจะต้องยื่นแบบทุกเดือนด้วยนะครับอันนี้ห้ามลืมเพราะถ้าลืมเนี่ยคุณก็ต้องเสียค่าปรับเดือนละ500นะครับภาษีตัวต่อมาที่จะเจอบ่อยๆก็คือภาษีนิติบุคคลกลางปีนะครับซึ่งเจออยู่แล้วนะครับซึ่งปีแรกที่เพิ่งเปิดเนี่ยจะยังไม่เจอแต่ปีที่ 2 ขึ้นไปเนี่ยเจอแน่นอนนะครับคือการยื่นแบบภงด51นะครับคือภาษีนิติบุคคลกลางปีนะครับดังนั้นอย่าลืมยื่นในปีที่ 2 ด้วยนะครับก็คือการยื่นเนี่ยก็คือเขาจะนับจากภายใน 2 เดือน นับจากวันสุดท้ายของ 6 เดือนแรก แต่ถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ตก็บวกช้าลงไปได้อีก 8 วันนะครับส่วนภาษีตัวต่อมาก็คือภาษีนิติบุคคล อันนี้คือยื่นประจำปีพร้อมงบการเงิน ก็คือเราจะใช้แบบภงด50 ในการยื่นแล้วยื่นเมื่อไหร่ ยื่นภายใน 150 วัน นับจากวันสิ้นรอบเวลาบัญชี เรานับเป็นวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมยื่นในแบบภงด50 นี้ด้วยนะครับ